พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ดูก่อนสุภูติ หากชายคนหนึ่งทำทานโดยการถวายทาน ด้วยสมบัติกองสูงเท่ากับภูเขาพระสุเมรุทั้งจักรวาลมารวมกัน ส่วนอีกคนหนึ่งรับฟังคำสอนไว้ในใจ อ่าน เรียนรู้ จดจำ แล้วสั่งสอนผู้อื่น บุญกุศลของชายคนแรก ยังไม่มากเท่า1 ใน 100 1 ใน 1,000 1 ในแสน ของบุญกุศลที่ชายคนที่สองได้รับ เพราะไม่สามารถจะเปรียบกันได้เลย ครั้งหนึ่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จประทับอยู่ในเชตวันมหาวิหาร ณ กรุงสาวัตถี ในเวลานั้น พระสารีบุตรเถระเจ้ามีความประสงค์จักทูลถามพระพุทธเจ้าให้ทรงแสดงธรรม ประกาศอานิสงส์การสร้างพระไตรปิฎกให้ทราบทั่วถึงกันแก่พุทธบริษัท พระเถระเจ้าก็เข้าเฝ้าทูลถาม แก่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าชนทั้งหลายให้พระพุทธศาสนายืนยาวถึง 5,000 วัสสา จะมีอานิสงส์เป็นประการใดพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ดูกราท่านสารีบุตร ถ้าชนทั้งหลายมีจิตศรัทธาเลื่อมใสเช่นนั้นแล้ว เมื่อตายไปแล้ว ก็จักได้เสวยราชสมบัติ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิถึง 84,000 กัน ใช่แต่เท่านั้น เมื่อเคลื่อนจากความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้ว ก็จะได้เป็นพระราชา มีอานุภาพอีก9 อสงไขย ต่อจากนั้นก็ได้เสวยสมบัติในตระกูลต่างๆ เป็นลำดับไป คือตระกูลพราหมณ์มหาศาล ตระกูลเศรษฐีคฤหบดี และเป็นภูมิเทวดาอากาศเทวดา อย่างน้อย9 อสงไขย ต่อแต่นั้นก็จะได้เสวยในสวรรค์ทั้ง6 ชั้น เป็นลำดับไป ชั้นละ8 อสงไขย เมื่อจุติจากชั้นเทวโลกแล้ว มาถือกำเนิดเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะมีร่างกายบริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นที่รักใคร่แก่คนทั้งหลาย ที่ได้พบเห็น ทั้งน้ำใจก็บริสุทธิ์ สุจริตปราศจากบาปธรรมอกุศลทั้งปวง และเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด รอบรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม ดังนี้เป็นต้น และได้ตรัสต่อไปอีกว่า ดูก่อนท่านสารีบุตร เมื่อตถาคตสร้างบารมีอยู่ได้ เกิดเป็นอำมาตย์ของพุทธบิดา แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปุราณโคดม ได้สร้างพระไตรปิฎกไว้ให้สืบองค์ ได้ตั้งความปรารถนาขอตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งเถิดในอนาคตกาล สมเด็จพระปุราณโคดมบรมศาสดาทรงพยากรณ์ไว้ว่า อำมาตย์ผู้นี้ต่อไปภายภาคหน้า จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง มีพระนามว่าพระสมณโคดม ก็คือพระตถาคตเรานี้เองดังนี้แล ก็สิ้นสุดพระกระแสธรรมเทศนา ที่พระบรมศาสดาทรงแสดงแก่พระสารีบุตรเถระเจ้าเพียงเท่านี้ สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง